กาลครั้งหนึ่งมีจอมโจรผู้เลื่องชื่อ4คนพี่น้อง ชื่อของพวกเขาคือ แจ็คที่เรียกว่าจอมโจรโฟแจ็คเพราะว่าชื่อของพวกเขาขึ้นต้นด้วยตัว J คนแรกพี่ใหญ่แจ็คสันสุขุมลุ่มลึกจอมวางแผน คนที่สองโจอี้มีความสามารถในการแปลงโฉมหน้า คือจอมโจร20หน้านั่นเองคนที่3เจอรี่ เขามีความสามารถในการสะเดาะกุญแจไขรหัสกุญแจทุกชนิดบนโลกเขาไขได้หมด และคนสุดท้าย เขาคือจอมโจรจิงผู้เลื่องชื่อในด้านความหล่อ เขาเป็นบุรุษรูปงาม ทั้งหมด4คนวันนี้เขาจะมาปล้นธนาคาร ธนาคารนี้คือธนาคารสวิส มีชื่อเสียงมากในด้านการรักษาความปลอดภัยดีที่สุดในโลก แจ็คสันโจอี้เจอรี่และจิงส์ อยู่ด้านบนสุด แผนก็คือ ให้3พี่น้อง ที่เป็นพี่ใหญ่เข้าไปปล้นคนแรก เข้าไปปล้น ด้านล่างแคชเชียร์ คนที่2เข้าไปกดรหัสเซฟ ที่ชั้น2คนที่3เข้าไปกดตู้ขนเงินและทองคำ โดยมีจิงส์จอมโจรหนุ่มรูปงามอยู่ชั้นบนสุดของดาดฟ้าแผนก็คือระหว่างที่ปล้นกันอยู่นั้นถ้ามีตำรวจมาจิงจะส่งสัญญาณให้ทุกคนหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าและมีเฮลิคอปเตอร์มารับ หนีออกไป ได้อย่างสะดวก และก็มีตำรวจนายหนึ่งขี่จักรยานผ่านมาพอดีเขาคือนักสืบสมิธ ผู้ชื่นชอบในการปั่นจักรยานออกกำลังกาย จึงเห็นดังนั้นจึงเคาะเรียก พี่น้องของพวกเขาทั้ง3คนขึ้นมาด้านบนตอนนี้พวกเขา ทั้งหมด4คนพร้อมที่จะหนีแล้ว จากดาดฟ้าไปยังเฮลิคอปเตอร์ที่เตรียมไว้และ ในธนาคารก็ไม่มีโจรอยู่เลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาได้ทรัพย์สินไปมากมายและหลบหนีไปได้ทางเฮลิคอปเตอร์ ปล่อยให้นักสืบสมิธหน้าโง่เรียกกำลังเสริมมาต้องจับมันให้ได้ คราวนี้นักสืบสมิธ มาพร้อมกำลังเสริมคือร่างโคลนของตัวเองอีกคนหนึ่ง มาเพื่อที่จะจับ แจ็คคนหนึ่งคือโจอี้ สมาชิกของแก๊งโฟแจ็ค เขาย้อนกลับมาที่เกิดเหตุเพราะว่าลืมอุปกรณ์แปลงโฉมหน้าไว้ที่ธนาคารสวิสเขาเข้าไปอย่างเปิดเผยโฉมหน้า เพราะเขาไม่มีอุปกรณ์ทุกคนจึงเห็นหน้าเขาหมด เขาเข้าไปยังธนาคารอย่างโจ่งแจ้ง นักสืบสมิธทั้งคู่ ได้ล่วงรู้ข้อมูลนี้จึงเข้าไปล้อมจับนักสืบสมิธทั้งสองได้เข้าไปสืบค้นในธนาคารถึงอัตลักษณ์รายบุคคล เมื่อเขาเห็น โฉมหน้าที่แท้จริงของโจอี้ เขาจึงตะครุบตัวโจอี้ไว้ เขาได้ตัวโจอี้โดยง่ายดาย โจอี้พลาดท่าเสียทีแล้ว และในธนาคารก็ไม่มีโจรอยู่เลย โจอี้พลาดท่าถูกตำรวจจับได้ซะแล้ว เขาถูกเค้นสอบอย่างหนักให้บอกที่ซ่อนของพี่น้องเขาอีก3คน ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดคอยติดตามชมโจอี้จอมโจร20หน้าพลาดท่าเสียทีถูกจับ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ซักทอด ถึงพี่น้องเขาทั้ง3เขาจึงถูกพิพากษาจำคุก คุกนี้ว่างเปล่าเพราะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังเขาโดยเฉพาะ เป็นการขังเดี่ยว ขังลืม และมีประธานาธิบดีคอยควบคุมการจับกุมครั้งนี้ เอเจนต์คนที่1 เอเจนต์คนที่2 และเอเจนต์คนที่3 คุมตัวโจอี้เข้าไปขังในคุก เพื่อไม่ให้ทุกอย่างผิดพลาด เขาได้ตามประกบ เอเจนต์คนที่1 เอเจนต์คนที่2 เอเจนต์คนที่3 ล็อกตัวเขาไว้ และมีประธานาธิบดีปิดล้อมด้านหน้าไม่ให้ออกไปได้ กระนั้นยังไม่พอ ยังมีการสร้างป้อมปราการไว้ทางทิศใต้ ทิศเหนือ ตะวันออก และตะวันตก คุกนี้จึงเป็นปราการเหล็กที่ยากที่จะแหก แต่ทันใดนั้นพี่น้องของพวกเขาทั้ง3คนได้ย้อนกลับเข้ามาช่วยโจอี้ ด้วยการวางแผนอันแยบยลของพี่ใหญ่แจ็คสัน วิชาการไขกุญแจสะเดาะรหัสของเจอรี่ และจิงรูปหล่อผู้ปราดเปรียวว่องไว ได้เข้ามาช่วยโจอี้พี่น้องของเขาแหกคุกนรกนี้หนีออกไปได้ และเท่านั้นยังไม่พอพี่ใหญ่แจ็คสันยังได้จับเอเจนต์สมิธทั้ง3ยัดใส่เข้าไปอยู่ในคุกแทนน้องชายของเขาอาชญากรทั้ง4คนจึงหนีรอดเงื้อมือกฎหมายไปได้อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ